สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรมาสรุปกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับก็โยงไปที่ในเรื่องของไทเลอร์อดัมนะครับมิดฟิลด์วัยยี่สิบสองปีของเอเบนไลซิกนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีข่าวว่าแมนยูที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เคยให้ความสนใจเคเรนทิปเปียเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายนะครับมาล่าตัวไทเลอร์อดัมที่เล่นได้ในตำแหน่งแบ็คขวาก็ได้ มิดฟิลด์ตัวตรงกลางมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้เล่นได้หลากหลายนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเขาอยู่กับเอเบนไลซิกนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าลาฟนักนิกเนี่ย รู้จักแข้งรายนี้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงทีมงานของลังนิกด้วยที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยก็รู้จักแข้งรายนี้เป็นอย่างดีนะครับ วัยเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นราคาก็เชื่อกันว่าไม่น่าจะแพงเท่ากับเคเรนทิปเปียถ้าเปรียบเทียบกันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ราคาน่าจะไม่เกิน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับก็นี่คืออีกแข้งหนึ่งเป้าหมายที่ลาฟนักนิกเนี่ยเตรียมแนะนำสโมสรแมนยูเนี่ย ไปเซ็นสัญญากันเข้ามาซาในช่วงมกราคมนะครับเพราะว่านอกจากเพิ่มเติมในตำแหน่งแบ็คได้ด้วยก็ยังเป็นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับนะได้ด้วยเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะมีตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาที่อยู่แล้วก็ตามอย่างเดียโกดาโลแล้วก็วันบิสากา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีการโยงกันไปนะครับก็คือฟอร์เรียนเวิร์ดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวรุกนะครับอีกหนึ่งมิดฟิลด์ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ได้รับความสนใจจากหลายทีมชั้นนำในยุโรปนะครับซึ่งล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ตกเป็นข่าวว่าสนใจที่จะคว้าตัวแข้งรายนี้นะครับ หลังจากที่ในช่วงหลังๆมานี้ผลงานยอดเยี่ยมมากในลีกนะครับแล้วก็ในเรื่องของบอลถ้วยด้วยนะครับติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วลงเล่นมาแล้วสี่นัดด้วยกันนะครับทั้งๆที่วัยเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นนะฮะ ได้รับการขนานนามว่าเป็นนิวไคฮาแวร์ตด้วยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเชลซีแมนยูนะครับแมนยูก็ล่าสุดอีกครั้งนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงแล้วก็รวมทั้งเรอัลมาดริดนะครับนะแต่ว่าราคาค่าตัวที่ถ้าเกิดแมนยูสนใจจริงเนี่ยมหาศาลครับ อยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ อีกครั้งที่มันมาราคาเนี่ยเพราะว่า เอ่อเรื่องของสัญญาแข้งรายเนี่ยยังมีอีกเยอะครับจนถึงปีสองพันยี่สิบหกนะครับค่าชดเชยมันก็สูงอยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับนะก็ติดตามมาดูนะครับว่าแมนยูจะจริงจังไหมเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะเพราะว่าข่าวมันก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับมันต้องติดตามดูมันไม่สามารถการันตีกันได้นะ แล้วก็เรื่องของอองโตนี่ มาร์ซิยาลนะครับก็ สำหรับกระแสนี้ ราล์ฟ รังนิกเนี่ยออกมา confirm เองนะครับ ราล์ฟ รังนิกเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเลยนะครับว่า อองโตนี่ มาร์ซิยาลเนี่ยได้มีการมีความต้องการแล้วกันนะครับแล้วก็เดินเข้ามาคุยกับทางสโมสรเรียบร้อยแล้ว เดินเข้ามาคุยกับตรงเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า ต้องการย้ายทีมต้องการเกิดความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่อยู่กับแมนยูมานานหลายปีนะครับราวๆเจ็ดปีได้นะครับแต่ว่าราล์ฟ รังนิกเองเนี่ยก็มีการเปรยๆกันออกมาเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันก็เหลืออีกหลายรายการนะฮะโปรแกรมมันอัดแน่นก็อยากให้มาร์เซียอยู่กับทีมต่อไป แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าเกิดนักเตะต้องการเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่คุณเนี่ยต้องรอไปก่อนนะครับรออย่างไรครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นต้องรอไปก่อนนะ ไม่ใช่แบบว่าเออมันไม่มีข้อเสนอก็จะไปรีบเร่งขายนะครับต้องรอไปนะฮะมันเป็นหน้าที่ของทางสโมสรที่จะต้องรับดีลแต่ละดีลเข้ามานะครับหรือว่ารับเรื่องของข้อเสนอเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ รอติดตามกันนะครับว่าจะได้ย้ายไหมในช่วงมกราคมหรือว่าอะไรอย่างไรอยู่ที่สโมสรที่ให้ความสนใจมาร์เซียนั่นแหละว่าเขาจะ สนใจจริงไหมยื่นเข้ามาจริงไหมถ้ายื่นเข้ามาจริงก็พร้อมคุยแต่ถ้าเกิดไม่ยื่นมาก็ย้ายไม่ได้นะครับนะก็รอติดตามมาดูนะครับนี่คือสิ่งที่ ราล์ฟ รังนิกยืนยันว่ามาร์เซียลขอย้ายทีมจริงนะครับ ส่วนเรื่องของเฟเดริโก เคียซ่าเนี่ยนะครับล่าสุดมีรายงานจากนิโคโร ชิคารินีนะครับ นักข่าวชาวอิตาลีได้มีการรายงานออกมานะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยมีความสนใจในการคว้าตัวแนวรุกรายนี้ของทางยูเว่มาแล้วนะครับ แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอกันไปตอนนั้นเนี่ยราวๆหกสิบล้านปอนด์ได้ แต่ว่าเป็นดีลที่ไม่บรรลุลุล่วงนะครับหรือว่าเป็นดีลที่ล่มกันไปนะครับแป๊กกันไปในตอนนั้นนะฮะ ก็นี่คืออีกหนึ่งแข้งที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมชั้นนำในยุโรปมากมายสำหรับเคียซ่านะครับนะ แล้วก็เรื่องราวของลิเวอร์พูลอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคครับก็มีรายงานออกมานะครับว่าราฟินญาแนวรุกตัวเก่งของลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็ยารอดโบเว่นเนี่ยปีกตัวเก่งของทางเวสต์แฮมเนี่ยคือสองตัวเลือกที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับหลังจากที่ สองแข้งสองรายเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับกับทางต้นสังกัดก็คือลีดส์แล้วก็เวสต์แฮมแหละในช่วงซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะมาเป็นตัวทดแทนนะหรือว่าตัวเข้ามาหมุนเวียนกับทางซาร่าแล้วก็ซาดิโอมาเน่อาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งก็ได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในช่วงมกราเนี่ยนะครับทั้งในรายของซาร่ามาเน่เนี่ยมีโปรแกรมอยู่นะครับในช่วงทีมชาติอะไรก็ว่ากันไป ก็เลยอาจจะจับราฟินญาแล้วก็โบเว่นเนี่ย เข้ามาเป็น ในส่วนของตัวเลือกไว้พิจารณาการซื้อตัวเข้ามานะครับนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับที่ลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงเนี่ยนะครับก็โยงไปที่เอดูอาโดกามาวินกานะครับก็มีการระบุกันออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสนใจที่จะคว้าตัวเอดูอาโดคามาวินกาอยู่นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เอ่อนักเตะรายนี้ก็ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นทางคามาวินก้าเนี่ยเลือกไปเรอัลมาดริดมากกว่านะครับตอนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการที่ ย้ายทีมอีกครั้งก็ได้นะครับใครจะไปรู้ถูกไหมครับนะ ซึ่งเรื่องของโอกาสการลงสนามเนี่ย เหมือนกับทางเรอัลมาดริดเนี่ยก็ไม่สามารถการันตีโอกาสการลงสนามให้ได้เหมือนกับที่คุยกันเอาไว้ตอนแรกว่าจะการันตีโอกาสการลงสนามให้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้น ทำให้คามาวินก้าเนี่ย รู้สึกไม่พอใจนะครับแล้วก็อาจจะถึงขั้นย้ายทีมก็ได้นะแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็สนใจที่จะกลับไปให้ความสนใจจะกลับไปซื้อตัวอีกครั้งนั่นแหละนะคล็อปเองก็ชื่นชอบฝีเท้าของคามาวินก้ามาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องของทางลิเวอร์พูลครับตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังเนี่ยก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มเรื่องของลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังให้ความสนใจอาร์นาลดันยูมาครับ ปีกฟอร์มแรงของ บี อาร์ เอล นะฮะที่โรมาโน่เนี่ยให้ข้อมูลออกมานะครับว่า ดันยูมาเนี่ยจริงๆแล้วจะไม่ย้ายออกจากทีม บี อาร์ เอล ในช่วงมกราคมนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยก็มีหนึ่งทีมนะนั่นก็คือลิเวอร์พูลนะในบรรดาทีมชั้นนำเนี่ยมีลิเวอร์พูลติดอยู่ในหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจ แล้วก็มีการส่องฟอร์มมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมในช่วงมกราคมนะครับ ดังนั้น ทางดันยูมาเนี่ยจะอยู่กับ บี อาร์ เอล ต่อไปแน่นอนนะครับนี่คือการยืนยันกันออกมาจากโรมาโน่นะครับแต่ว่าที่มันน่าสนใจก็คือลิเวอร์พูลให้ความสนใจจริงไงตามข้อมูลจากนักข่าวรายนี้นะครับ ส่วนเรื่องของอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับก็ยังมีข่าวรายงานการย้ายทีมแบบรายวันเลยนะครับ ล่าสุดเดอะเทเลกราฟครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยรายงานกันออกมานะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมีความมั่นใจแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้ตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์กองหลังของทางเชลซีไปร่วมทีมหลังจากจบซีซั่นนะครับ ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยนะครับก็ยังไม่ทราบนะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะเจรจาอย่างไรเพราะว่าค่าเหนื่อยก็อยู่ในระดับที่สูงมากๆนะเกือบเกือบ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับตามรายงานออกมานะฮะแต่ว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมั่นใจแล้วนะครับมั่นใจมากขึ้นด้วยว่าสามารถปาดหน้าหลายๆทีมที่มีการร่วมแย่งชิงอย่างเช่นแมนยูได้ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะโน้มน้าวใจโรดิเกอร์มากกว่าเชลซีได้ในการคว้าตัวแข้งรายนี้ไปเสริมแนวรับเพิ่มเติมนะครับ ส่วนในรายของดูซานวลาโฮวิชครับเรื่องของการย้ายทีมของดูซานวลาโฮวิชในช่วงมกราคมเนี่ยโอเคแหละตอนนี้ข่าวมันก็ร้อนแรงนะครับมีทั้งซิตี้เชลซีอาร์เซนอลท็อตแนมสเปอร์ให้ความสนใจ คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยมันก็สูงอยู่แล้วนะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรครับในช่วงมกราคมแต่อีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ปวดหัวไปใหญ่เนี่ยก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยนี่แหละค่าตัวสูง ค่าเหนื่อยก็สูงอีกนะครับอยู่ที่ ราวๆ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งซึ่งหลายๆทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยก็อาจจะคิดเยอะคิดมากแหละครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าการซื้อตัวนักเตะรายเนี่ยมันใช้เม็ดเงินสูงเกินไปหรือเปล่านะครับทั้งค่าตัวทั้งค่าเหนื่อยมหาศาลเนี่ยใครจะไปจ่ายไหวในช่วงของโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับก็อาจจะลดให้ความสนใจไปก่อนมันก็อาจจะมีบางทีมแหละครับที่สามารถจ่ายไหวแต่ว่ามันน่าจะมีน้อยนะประมาณสักทีมสองทีมจากที่มีการเคาะกันออกมาเยอะแยะมากมายประมาณเกือบๆสิบทีมเนี่ยนะครับนะก็นี่คือรายงานอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจรายงานกันออกมานะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันนะครับก็คือเรื่องของเวสต์แฮมนะครับ เดวิดมอยครับกำลังให้ความสนใจรอยเคลลี่ครับนักเตะของทางบอร์นมัธไว้เป็นตัวเลือกในการแก้ปัญหาแนวรับครับเพราะว่าทางเวสต์แฮมเนี่ยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับแนวรับอยู่นะครับทั้งออกบันน่าเคิร์ซูมามีปัญหาอาการบาดเจ็บซึ่งเคลลี่เนี่ยก็เป็นเป้าหมายหลักๆใน list ของเดวิดมอยไปแล้วนะครับ ซึ่งเคลลี่เนี่ยก็ถือว่า เป็นตัวหลักของบอร์นมัธในช่วงซีซั่นนี้นะครับแล้วก็มีส่วนช่วยให้บอร์นมัธเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงซีซั่นนี้อีกด้วยนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเป็นที่น่าสนใจของ หลายๆทีมในอังกฤษแล้วกันต้องพูดอย่างนี้ครับซึ่งเดวิดมอยก็นั่นแหละหลังจากที่มีปัญหาก็เล็งคนนี้ไว้เลยนะครับนะโอเคก็ติดตามรอดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ